กิจกรรมใหม่ล่าสุดโทเค็นบอลลูนแลก skin ปืนถาวรฮะโอ้โหแล้วก็ตู้สุ่มฮะผมนะเป็นวงล้อสุ่มฟรีชุดสิทธิ์ขั้นสูงนั่นเองครับแม่กิจกรรมปาลูกโป่งครับผมฮะแลกรับไปในส่วนของหนวดเคราซานต้าแล้วก็ท่าทางปักธงนั่นเองครับโอ้โหกิจกรรมวันนี้อัปเดตเยอะแยะมากมายเลยครับถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์แล้วก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยนะครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่เกม Garena FreeFire นะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับมาอยู่กับพี่ KTC อีกแล้วนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวกิจกรรมใหม่ของเกม Garena FreeFire นะครับแล้วก็จะมารีวิวอัปเดตใหม่ของกิจกรรม FreeFire ด้วยนั่นเองนะครับนะใครไม่อยากพลาดอัปเดตอะไรใหม่ๆข่าวสารใหม่ๆของ FreeFire นะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะกิจกรรมตัวแรกนะครับเราจะไปดูกันเนาะก็จะเป็นกิจกรรมเสิร์ฟความหวานกวาดโทเค็นนะครับทุกคนก็อย่าลืมเอาโทเค็นไอติมหรือว่าไอศครีมนะครับมาเล่นในกิจกรรมนี้ด้วยนะครับเป็นปาร์ตี้ไอศครีมคาเฟ่นะครับกดเข้าไปเลยนะฮะแล้วก็กดทำการหมุนไปเลยนะครับหมุนไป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 นะครับขออะไรก็ได้ขออะไรก็ได้นี่ฮะเห็นไหมครับช็อกโกแลตบิดปาร์ตี้นะครับพอเราหมุนครบแปดอันเนี่ยนะครับเราก็จะสามารถได้รับรวมฟรีๆเลยนะฮะโอเคแต่รู้สึกว่าเหมือนจะใช้ทีละสองอันสามอันขึ้นมาแล้วนะอ๋อไม่พอแล้วครับทุกคน <laughs> ต้องใช้โทเค็นสามอันนะครับในการปรุงนะรอบนี้ดูซี่ดูซี่มันจะหมุนได้ฟรีครับอีกหนึ่งอันมันต้องใช้สองโทเค็นในการหมุนโอเคเดี๋ยวลองผสมอันใหม่ๆดูซิเราจะกดทำดูนะครับกดโคนตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับกดป้ายฟึบน่าคุณเหมือนคาเพลล่านะครับคุณเป็นคนรักสนุกและชอบงานปาร์ตี้คุณอยากไปทุกคนอันนี้ไม่ใช่นะครับพี่ไม่ได้รักสนุกและพี่ไม่ได้อยากไปงานปาร์ตี้ใดๆทั้งสิ้นนะครับโอเคกดตัวนี้แล้วก็ใส่ตัวนี้แล้วก็กดตัวนี้สินะครับปึ๊บทำคุณเหมือน ไอ้หนึ่งสองสี่นะครับอ๋อมันจะอ๋อโอเคโอเคโอเคประมาณนี้แหละนะครับทุกคนนะสำหรับกิจกรรมปาร์ตี้ไอศครีมนะครับก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับอีเวนต์นี้ reset ทุกวันเวลาตีสี่นะครับโอเคครับทุกคนอัปเดตต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของทางด้านอัปเดตใหม่ล่าสุดนั่นเองครับเก็บสะสมโทเค็นบอลลูนนะครับผมเอาโทเค็นบอลลูนนะครับมาแลกเป็นในส่วนของ SCAR Cupid Love ได้แบบฟรีๆถาวรเลยนะครับนะแล้วก็ เอ เค สี่สิบเจ็ด วาเลนไทน์นะครับทุกคนเนาะก็จะใช้โทเค็นบอลลูนจำนวนสามสิบอันแล้วก็โทเค็นบอลลูนสามสิบห้าอันนะครับต่อหนึ่ง skin ปืนเท่านั้นนะครับเนาะจะเป็นบอลลูนสามสิบอันแลกรับไปเลยนะครับ SCAR Cupid Love นะครับแล้วก็โทเค็นบอลลูนนะครับสามสิบห้าอันเนาะแลก skin เอ เค สี่สิบเจ็ด วาเลนไทน์ฟรีๆไปเลยนะครับเนาะโดยที่วิธีการหาโทเค็นบอลลูนนะครับจะหาได้จากตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับจะเป็นกล่องสุ่มมาใหม่ล่าสุดของเรานั่นเองนะครับนะเป็นกล่องสุ่มคาสติเดียดอสโนโมเดโดสนะครับทุกคนนะก็จะเป็นในส่วนของนี่ครับเห็นไหมโทเค็นบอลลูนนั่นเองนะครับผมนะทุกคนเห็นไหมโทเค็นบอลลูนนะครับทุกคนเนาะก็สามารถเอาไปแลก skin ปืนได้นะครับหรือว่าใครดวงดีก็อาจจะเปิดได้กล่องสุ่ม skin ปืนถาวรเลยก็เป็นไปได้นะครับคุณผู้ชมเนาะแล้วก็ คือบอกเลยว่ากิจกรรมตัวนี้เนี่ยยังไงก็ไม่มีทางเกลือแน่นอนครับ ต่อให้เกลือได้โทเค็นบอลลูนมา เราก็สามารถเอามาแลกพวก skin ปืนถาวรแบบนี้ได้นั่นเองนะครับทุกคนนะ แล้วก็มันก็สามารถเอาโทเค็นนะครับผมนะ ก็คือแบบยังไงอะสรุปเลยแบบว่าถ้าเราดวงดีใช่ปะเราก็สุ่มแบบได้พวกชุดแฟชั่นไปเลยนะทุกคน หรือไม่ก็ถ้าแบบว่าเราดวงซวยเงี้ยก็ได้โทเค็นเอามาแลกอะไรเงี้ยทุกคนมันก็คุ้มสองต่อหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ ก็คือแบบถ้าดวงดีก็ได้ชุดกับ skin ปืนไปเลย แต่ว่าถ้าดวงซวยก็เอาโทเค็นบอลลูนมาแลกก็ได้อะไรเงี้ยก็คือแบบยังไงสุ่มไปก็ไม่มีเสียไม่มีพลาดแน่นอนนะครับโอ้ยแต่ว่ามันใช้ สามสิบ โทเค็นในการแลกนะ แล้วกล่องนึงเนี่ยมันก็ถูกๆเองนะทุกคนนะ กล่องมันราคา สามสิบ เพชรเองนะเว้ย ถ้าแบบว่าดวงดีแบบสุ่มได้ สิบ อันหลายรอบอย่างเงี้ยก็แบบโอเคได้ถาวรก็ดีนะทุกคน เดี๋ยวพี่ลองลองซื้อดูนะ สามร้อย เพชรไหมมีอยู่ สองร้อยแปดสิบห้า เพชรนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบ เพชร ถ้าเกิดว่าดวงดีนะเออถ้าดวงซวยก็แบบจะได้เป็นพวกชุดเซตแทนนะครับ อ่าเดี๋ยวลองซื้อสุ่มดูนะครับ แม็กไปเลยนะครับปึ๊บ อ่ะ โอ้โห โอ้โห ครับทุกคนได้หมวกผู้หญิงมานะครับ ได้โทเค็นมา สิบห้า อันนะครับทุกคน โอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับ เดี๋ยวพี่แลกทรงผมนี้ดีกว่าวะทุกคน ทรงผมมันเท่ดีครับ อ่ะ แลกไปเลยครับ เอ้ยกดตกลงครับ มา จัดเลยฮะ ตัวละครครับ แต่งตัวครับผม เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เราเอาชุดผู้หญิงมานี่หว่า โอ้ โอเค ไม่เป็นไรครับ อืม แต่ว่าชุดผู้ชายเราก็มีนี่ใช่ไหม เออแต่ชุดผู้ชายเราไม่มีอันนั้นว่ะทุกคน เออโอเค ไม่เป็นไรนะครับ ใส่ก็จีบไปก็ได้ <laughs> อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน กิจกรรมต่อมาก็เป็นกิจกรรมในส่วนของทางด้าน Mission Bomb Squad นั่นเองนะครับ หรือว่าภารกิจวางระเบิดนั่นเองนะครับ ก็กิจกรรมตัวนี้เนี่ยนะครับ เพียงแค่เรานะฮะลงไปเล่นโหมดวางระเบิดนะครับ ที่จะมาเร็วๆนี้ของเกม FreeFire นะครับผมนะ ให้ครบ สิบ เกมก็รับ skin ไปเลยนะครับ skin ชิบะนั่นเองนะครับทุกคนนะนี่เนาะชิบะไซบันนะครับผมนะทุกคนซันไซเออซันไซชิบะ <laughs> ซันชายไม่ใช่ซันไซเออซันชายชิบะนะครับเนาะถ้าเล่นหนึ่งเกมเนี่ยก็จะได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับถ้าเล่นห้าเกมก็ได้สามวันนะแต่ว่าถ้าเล่นสิบเกมเนี่ยก็จะได้ skin สัตว์เลี้ยงซันชายชิบะไปเลยนะครับอ๋อโคตรสุดเลยกิจกรรมตัวนี้นะครับ <laughs> กิจกรรมต่อไปก็เป็นในส่วนของทางด้านตู้สุ่มนั่นเองนะครับทุกคนนะอันนี้ก็เป็นตู้สุ่ม Royal Elegant Eleganti นะครับนะ Eleganti นะครับหรือว่าตู้สุ่มชุดเอ่อ Marionette นะครับหรือว่าหุ่นหัวใจหุ่นเชิดนั่นเองนะครับทุกคนนะก็จะเป็นในส่วนของชุดผู้ชายแบบนี้เลยนะฮะทุกคนแล้วก็เป็นพวกชุดนะครับ Silver Suit นะฮะเซต Shadow A Cross นะครับนะเซต Shadow Chat Shadow Cat นะทุกคนเออแล้วก็เป็น Marionette ที่เป็นผู้หญิงนะครับนี่เนาะชุดผู้หญิงที่จะเป็นอ่า Marionette นะครับที่เราใส่ชุดครบมันจะเป็นหัวใจสีแดงๆนะทุกคนเนี่ยเห็นไหม ก็จะเป็นสีชมพูแล้วก็สีฟ้านะครับนะชุด Marionette ก็คือชุดหุ่นเชิดตอนแรกๆเลยนะครับทุกคนครับตู้สุ่มชุดหุ่นเชิดแรกๆเลยนะฮะ ก็มาในรูปแบบตู้สุ่มนะครับนะก็จะใช้สามสิบห้าเพชรแล้วก็สามร้อยห้าสิบเพชรในการหมุนเนาะสามร้อยห้าสิบเพชรเนี่ยจะหมุนได้สิบครั้งนะครับแล้วก็สามสิบห้าเพชรก็จะหมุนได้ครั้งเดียวนะครับอืมก็สุดนะถ้าเกิดเข้ามาที่เซิร์ฟไทยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเลยนะครับทุกคนครับอันนี้ก็อยู่ที่เซิร์ฟนอกเนาะไม่รู้เหมือนกันว่าจะเข้ามาที่เซิร์ฟไทยหรือเปล่านะครับโอเคนะครับทุกคนกิจกรรมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรม Carnival del Paseo นะครับทุกคนนะเป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็คือเป็นกิจกรรมปาลูกโป่งนะครับผมนะทุกคนครับก็ลดราคา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะผมทุกคนครับก็เป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดของ FreeFire นะครับนะเป็นกิจกรรม Carnival Palacio นะครับผมนะทุกคนครับก็คือกิจกรรมปาลูกโป่งนะครับรับของถาวรนั่นเองครับในนี้ก็จะมีเป็นชุดนะครับชุดหมาป่านะครับแล้วก็หน้ากากคาวซานต้านะครับแล้วก็ไอซ์วอลไดโนนะครับแล้วก็ท่าทางปักธงแล้วก็รองเท้านะครับรองเท้าสตั๊ดสีทองเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูหน้ากิจกรรมกันเนาะ หน้ากิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนะนี่ฮะโอ้โหก็ในนี้เนี่ยก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายให้เราเล่นเลยนะครับทุกคนครับก็ฝั่งขวามือนะครับผมนะฝั่งนี้ก็คือลูกโป่งนะครับที่เราจะต้องปาให้แตกนะครับผมนะทุกคนครับเพื่อเก็บโทเค็นลูกโป่งหลากสีนั่นเองนะครับเอามาแลกของพวกนี้เลยนะครับนะเห็นไหมเนี่ยอย่างเช่นรองเท้า สตั๊ดนะครับรองเท้าสตั๊ดตัวนี้ก็จะใช้ลูกโป่งหลากสีประมาณสิบห้าอันเนาะแล้วก็อันนี้ชุดใหญ่สุดนะสีทองก็จะใช้ห้าสิบลูกโป่งนะครับแล้วก็ชุดลายสักนะครับนะก็จะใช้ยี่สิบห้าลูกโป่งนะอันนี้ก็ใช้ยี่สิบลูกโป่งนะแล้วก็เดี๋ยวเราลองเปิดเล่นดูปั๊บ อ่าเห็นไหมทุกคนเนี่ยเห็นปะ ก็จะได้มาประมาณนี้ก็ประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่าสรุปง่ายๆเลยก็คือฝั่งขวามือนะครับมันจะเป็นลูกโป่งนะครับนะมันจะเป็นลูกโป่งให้เราปาให้มันแตกใช่ไหมแล้วก็พอเราปาแตกปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ลูกโป่งมานะครับลูกโป่งเนี่ยนะครับก็สามารถเอามาแลกของในนี้ได้นะครับจะมีเป็นพวกอ่าคาวซานต้าเนี่ยเห็นปะคาวซานต้าก็จะใช้สิบห้าลูกโป่งนะครับแล้วก็ระเบิดไอวอลไดโนเสาร์นะครับจะใช้ยี่สิบเนาะแล้วก็ท่าทางปักธงก็ใช้ยี่สิบนะโอ้มีท่าทางเยอะแยะมากมายเลยนะครับเห็นไหม นี่เห็นไหมครับอันนี้ก็จะมีกล่องสุ่ม skin ปืนเนาะ Diamond Royale อะไรเงี้ยก็แลกได้นะครับแลกได้เลยนะครับนี่เห็นไหมโอเคทุกคนกิจกรรมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตู้สุ่มนั่นเองนะครับทุกคนก็ตู้สุ่มตัวนี้เนี่ยนะครับนะก็เอ่อมีโอกาสนะครับที่จะได้รับเป็นในส่วนของพวกชุดสิทธิ์ขั้นสูงนั่นเองนะครับนะอันนี้คือมีโอกาสได้รับจริงๆนะครับนะแต่ว่าเอ่อพี่ไม่แน่ใจว่าของพี่เนี่ยมันสุ่มแบบได้แบบนี้หรือเปล่านะครับนะแต่ว่าพี่ไปดูของเอ่อรูปภาพนะครับผมนะจากอันอื่นพี่ก็หามาได้ประมาณนึงนะครับนะมันมีสิทธิ์ขั้นสูงในนี้ด้วยนะครับเออมันไม่ใช่แบบว่ามีแค่ของอย่างเช่นพวกนี้นะอย่างเช่น skin ปืนตัวนี้เห็นปะ skin ปืนนะครับ Cloud Fist นะครับนะก็เป็น skin ปืนใหม่นะทุกคนเออก็ถือว่าดีพอสมควรนะครับแล้วก็สตรง stat เนี่ยยังไม่รู้เลยนะว่ามันเป็นยังไงนะทุกคนแล้วก็ภายในตู้สุ่มตัวนี้เนี่ยเป็นตู้สุ่มตัวใหม่นะทุกคนนะเป็นหรือว่าเป็นวงล้อแหละทุกคนมันไม่ใช่ตู้สุ่มหรอกเป็นวงล้อนะครับวงล้อสุ่มเนาะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวพี่ขึ้นภาพให้ดูนะครับมันจะมีเป็นพวก สิทธิ์ขั้นสูงในนี้ด้วยนะครับอย่างเช่นชุด หุ่นยนต์แปดบิตอะไรเงี้ยชุดในสิทธิ์ขั้นสูงอ่ะทุกคนเออแล้วก็เป็นพวกชุด ชุดฮิปฮอปอะไรเงี้ยมันมันมีเหมือนกันนะเดี๋ยวพี่ขึ้นภาพให้ดูนะครับนะอันนี้พี่น่าจะดวงซวยนะครับสุ่มไม่ได้เองเนาะอ่ะเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะครับอ่าก็จะเป็นภาพประมาณนี้เลยนะครับเห็นไหมอันนี้ก็เป็นตู้สุ่มเหมือนกันนะครับทุกคนนะภายในตู้สุ่มก็จะมีเป็นเห็นไหมทุกคนเห็นปะครับฝั่งด้านล่างเห็นปะมันจะเป็นชุดแปดบิตนะครับทุกคนเห็นไหมที่มันอยู่ในสิทธิ์ขั้นสูงนั่นเองนะครับนี่เป็นไงก็มันเป็นตู้สุ่มสิทธิ์ขั้นสูงนั่นเองนะครับนะแต่ว่าได้แค่ชุดสิทธิ์ขั้นสูงเท่านั้นนะครับพวกของรางวัลอื่นๆเนี่ยที่ไม่ใช่ชุดสิทธิ์ขั้นสูงเนี่ยไม่สามารถได้นะครับก็คือแบบสุ่มปุ๊บเนี่ยจะได้แค่เป็นชุดของสิทธิ์ขั้นสูงเท่านั้นนะครับนะโหเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจเลยนะครับสำหรับตู้สุ่มชุดตู้นี้นะครับทุกคนครับแม่สุดยอดไปเลยนะครับอ่าโอเคก็จะเป็นประมาณนั้นนะเนาะสำหรับภาพนั่นเองนะครับทุกคนเป็นไงสำหรับตู้มาใหม่นะครับนะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเซิร์ฟไทยจะเข้ามาหรือเปล่าทุกคนเออถ้าเข้ามาก็ถือว่าดีนะถ้าไม่เข้ามาก็ <laughs> ก็น่าเสียดายนะประมาณนี้นะครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับกิจกรรมใหม่และอัปเดตทั้งหมดในวันนี้นะครับทุกคนชื่นชอบอัปเดตตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าอุ๊ยขอโทษทีถ้าชื่นชอบอัปเดตตัวไหนเป็นพิเศษนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสิบไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายเจอกันนะครับจุ๊กรู